สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนครับ มื้อนี้มาหาปลาครับ มาหาปลาโต้ลมหนาวครับ โอ้ยหนาวขนาดครับ หนาวแต่ว่าจะหาปลาครับน้ำหน่อยแล้ว พอดีพอดีหาครับ มาครับติดตามเมืองนับกันครับ ก็ เริ่มทยอยมาหลายคนแล้วครับตอนนี้ กำลังเตรียมตัวอยู่ครับ รอเวลาครับรอเวลาจังหน่อย ประมาณเก้าโมงครึ่งพุ่นแล้วครับให้ ให้แดดฮ้อนแน่จังหน่อย ตอนนี้อากาศหนาวครับ นี่ครับ ตั้งกระดุ้งไว้แล้วครับ โอ้ลงมือแล้วครับ ยก ยกสะดุ้งแหก็ว่านเรียบร้อยแล้วครับนี่โอ้ย คุณครับภาพบรรยากาศคึกคักเลยครับ หนาวแต่ก็สู้ได้ครับนี่ สู้คู่คนครับ นี่ครับ นี่แหละครับ
แน่แน่บักลาจับงานนั่นขึ้นหัน
คึกคักเลยครับ ได้ปลาจนลืมหนาวครับนี่ โอ้ยที่แรกพักกันหนาวครับเพราะปลาปลาเต้นปลาโดดลายโอ้ยลืมเพราะหนาวครับ นี่แหละครับบรรยากาศการหาอยู่หากิน ตึกปลาโต้ลมหนาวครับคลิปนี้ ได้ปลาจนลืมหนาว ตอนมานี่ใส่เสื้อแขนยาว พอลงตึกปลาแล้วบ่หนาวเลยครับ เอ้ยบรรยากาศคึกคักครับ ปลาหลายครับ ปลาของนี่ครับ มาเบิ่งปลาของนี่ โอ้หมานอยู่ครับหมานได้หลายเติบครับ
ปักมึนลูกอีตุ้มมาเด็กค่ะ
มาเรื่อยๆอยู่
ปักนนลูกอีตุ้ม
ปลาขาวครับ
เอาที่จังน้ำเนี่ยเด็กน้อย <laughs> มันเล่นกันเล่น ดีแล้วมันจัก หาเด็กน้อย
ไม่ลายครับ
ทิ้งเลยเคิงอ่ะ
ไม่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 หลาย ป่าบ่ค่อยหลาย
<laughs>
มันเป็นที่จะเฮอะ
หมานไหมแห่พื้นนี้
เออ
เป็นที่จะเฮอะเลยจ้ะ
หมานไหมแห่ตัวนี้
<laughs> เดี๋ยวจิกไปเรื่อยก่อนครับ
แม่นแม่น
จิกแล้วกับจังหน่อยปังไว้ก่อน นี่ครับ ตองน้อย ตองน้อยก็มาครับ ปลาสาม งมบ่ไหวแล้วครับ สั่งเยี่ยมสิตุ้มมาเลยบัดนี้ กำลังตุ้มแหเขาอยู่ครับ อ่ะมาลุ้นน้ำกันครับ
บ่มีป่าเด้
ฮะ
เจ้าหมดน้ำบ่ได้เว้ย
บ่มีป่ามาสั่น
มันบ่มีป่า
เดี๋ยวเดี๋ยวรุ่นตอนเอาขึ้นครับ หอบขึ้นมาแล้วครับ ตุ้มขึ้นมาแล้วแหโอ้ยป่า โอ้ บาทเดียวครับนี่คุ้มเลย เบิ่งครับเบิ่ง โอ้ หลายป่าเลยครับ ดูนะ โอ้พอได้มกอยู่ครับ ได้อยู่ครับ ขนาดเงียบเหงาด้วยครับนี่ เงียบเหงาก็ได้หลายเติบอยู่ด้วยครับ สอนครับโอ้ย นี่วิธีการสอน เอามือป้องเข่า อันนี้ ปลาขาว พอได้อยู่ครับ วิธีสอนครับอันนี้ วิธีสอน ไล่ปลาเอามือไล่ไล่ไล่ ปลากระสิเลนออกมาทางนี้นะครับป้องเข้าป้องเข้า อันนี้โอ้ยเข่าอยู่ด้วยครับ ได้อยู่ครับได้อยู่ ปลาซิว เคลียร์สักอย่างเลย โอ้ยปลากดใหญ่ครับ
นี่ก็ใหญ่โพด
ใหญ่ครับใหญ่แน่
มึงมามา
มาแก่มันนี่นะ
ตัวใหญ่ครับเนี่ย
เออเออ
เอาแก่มาแก่มา
เดี๋ยว
เนี่ยเนี่ยมึงสิเหยียบ
คอยชี้เอาตรงพุ่นน่ะ
เดี๋ยวเหยียบข้างมันหั่นน่ะ เหยียบข้างมัน
อุ้ยอย่างนี้ก็ได้เครื่องอย่างแล้วครับนี่
อันนี้ก็ไม่ใช่ย่อย
อืม เบิ่งครับ ต้องเอาใบไม้บังไว้ครับเดี๋ยวปลาสิเต้นออก
บ่ได้เอาแยงมา
โอ้ปลากดครับ
อะไรนะ
อื มนี่แต่ปลากดล้วนๆเลยนี่ ตัวใหญ่ๆครับ
หนาว เย็นเย็น ปลาสลามซ้ำ งมน้ำแหง
นี่ครับ ปลาขาวพอได้อยู่ครับปลาซิวปลาขาว รอด บางตัวก็รอดครับ สำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบสำนี้เนาะครับ สวัสดีครับ